สวัสดีครับผมเซลต้องครับผมวันนี้พบกันที่มิตซูโต้เฮาส์ปู่เจ้าสมิงพรายเหมือนเดิมครับวันนี้พบกับเจ้ามิราจสีแดงนะครับสดสวยเลยครับผม เรามาดูว่าวันนี้มันแต่งอะไรบ้างนะครับผมโอเคนะครับ นี่เลยหลังคาดำนะครับผมตัวนี้เป็นสีแดงนะครับเป็นตัว Ralliart นะครับผมนี่เลย ประมาณนี้นะครับ กระจกข้างจะเป็นสีดำนะครับฟิล์มเซรามิก 3M นะครับให้หลังคาสีดำนะครับล้อแม็กสีดำนะครับมีซุ้มล้อสปอร์ตให้นะครับผมมีสัญลักษณ์ Ralliart ให้นะครับผม แล้วมีชุดแต่งสเกิร์ตชายบันไดล่างครับผมจะเป็นแบบนี้ สติ๊กเกอร์ Ralliart ให้นะครับผมแล้วก็มือจับตรงนี้ จะมีสัญลักษณ์อะไรนี้มิราจนะครับผมขออนุญาตตรงนี้ด้วย นี่เลยสวยๆมีกันสาดข้างนะครับผมหลังคาจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยหลังคาแก้วเลยนะครับมีสปอยเลอร์หลังเป็นสีดำนี่นะครับผม ด้านหลังอันนี้เพิ่มสติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็จะเป็น เขาเรียกอะไรบังโคลนเป็นสีสัญลักษณ์ Ralliart สีแดงนะครับผม มีปลายท่อสปอร์ตให้นะครับมือจับสีดำก็จะเป็นตัว Ralliart ให้นะครับ นี่เลยครับสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวผมพาดูข้างในนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับดำแดงนะครับดูสปอร์ตนะครับนี่เลย ครับผมลูกค้าสนใจก็ทักสอบถามในเพจได้นะครับผม สีแดงมีให้เลือกนะครับสีดำด้วยนะครับผม ชอบสีไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลยนะครับผม อยากได้รถสวยๆนะครับทักมาหาเพจเซลต้องนะครับ วันนี้เซลต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ